สวัสดีครับ ผมคิดว่าหลายคนนะครับอาจจะได้เห็นข่าวของคุณ Queenzy Cheng นะครับซึ่งเป็นนักร้องสาวชาวมาเลเซีย ได้พบว่าเสียชีวิตกระทันหันในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองนะครับในขณะที่เขาไปถ่ายทำรายการรายการหนึ่งอยู่นะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาวิเคราะห์ให้ฟังดูนะครับว่าน่าจะเป็นจากสาเหตุอะไรนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ กรณีของคุณ Queenzy Cheng นั้นนะครับแกอายุแค่ สามสิบเจ็ด ปีเท่านั้นเองนะฮะแล้วเท่าที่ทราบมาก็ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับในขณะที่แกเสียชีวิตนะฮะ ตอนไปถ่ายทำรายการวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเนี่ยนะครับประมาณสัก สิบโมงครึ่งก็ได้ข่าวว่ามีอาการเวียนหัวกระทันหันนะครับแล้วก็ปวดหัวตามมาด้วยอาการอาเจียนอย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็เริ่ม รับรู้สติน้อยลงเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งหมดสติไปในขณะนั้นเนี่ยก็พบว่ามีชีพจรเต้นเร็วมากนะครับมีเริ่มมีปากม่วงนะครับมือม่วงไปด้วยแล้วนะครับขณะนั้นเขาก็เรียกรถพยาบาลด่วนเลยครับมาดูอาการนะครับใช้เวลาแค่ห้านาทีรถพยาบาลมาถึงแต่ว่าไม่สามารถที่จะช่วยชีวิตของคุณ Queenzy Cheng ไว้ได้นะครับ ทำให้เขาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุตอนนั้นเลยนะครับ ทีนี้ เราลองมาวิเคราะห์ในกรณีนี้กันดูนะครับผมเชื่อเลยนะครับว่าสำหรับคนที่ไม่มีความเข้าใจในเรื่องการแพทย์เนี่ยนะครับเวลาเจอการเสียชีวิตกระทันหันแบบนี้นะครับเขาจะคิดอยู่แค่สองอย่างเท่านั้นเอง ผมไม่รู้ว่าคุณจะเดาใจผมได้ถูกหรือเปล่านะครับว่าผมเดาอะไรไปบ้างนะครับข้อแรก มันต้องมีคนคิดว่านี่เกิดจากวัคซีนโควิดแน่นอนนะครับซึ่งผมบอกเลยครับว่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่แน่นอนนะครับแล้วก็ไร้สาระมากๆด้วยนะครับบางคนน่าจะคิดไปถึงว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องของกราฟีนออกไซด์ที่อยู่ในวัคซีนหรือเปล่าซึ่งผมก็เคยเอาส่วนประกอบของวัคซีนทุกอย่างมาวิเคราะห์ให้ฟังกันแล้วว่ามันไม่มีกราฟีนออกไซด์นะครับนะไม่รู้ว่าใครเป็นคนเผยแพร่ซึ่ง การเผยแพร่พวกนี้มันเป็นการหลอกลวงเพื่อที่จะหวังทำให้ท่านกลัววัคซีนเท่านั้นเองนะครับซึ่งมันไม่ใช่แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันจะเกิดจากอะไรได้บ้างแล้วทำไมมันถึงไม่ได้เป็นจากวัคซีนนะครับ ต่อมาอีกอย่างหนึ่งเวลาคนได้ยินคำว่าปากม่วงนะครับเออมือก็ม่วงเฮ้ยมันเป็นกรณีแบบโดนวางยาพิษไซยาไนด์หรือเปล่านะครับอ่าซึ่งไซยาไนด์เนี่ยผมเคยวิเคราะห์ไปแล้วนะครับว่ามันมีอาการอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ผมก็จะมาทบทวนว่าผมคิดถึงไซยาไนด์หรือเปล่านะครับ อ่ะเราเริ่มกันที่สาเหตุที่ผมคิดมากที่สุดก่อนนะครับคุณลองคิดดูอาการเริ่มต้นคือเวียนหัวและปวดหัวรุนแรงหลังจากนั้นก็อาเจียนนะครับอาการเนี้ย มันเป็นอาการเด่นมากๆเลยของการเกิดเลือดออกในสมองครับนะ เวลาเลือดออกในสมองฉับพลันเนี่ยความดันในกะโหลกศีรษะมันจะสูงขึ้นมากๆนะครับพอมันสูงขึ้นเนี่ย ร่างกายของเรานะครับสิ่งแรกที่จะทำก็คือจะต้องพยายามลดความดันในกะโหลกศีรษะลงนะครับวิธีที่ร่างกายตอบสนองนั้นก็คือ หนึ่ง ทำให้มีการอาเจียนออกมานะครับการอาเจียนเนี่ยมันจะเป็นการที่ทำให้ร่างกายขาดน้ำแล้วส่วนหนึ่งมันก็สามารถทำให้ความดันในกะโหลกศีรษะลดลงได้ อย่างไรก็ตามมันไม่สามารถที่จะสู้กับแรงดันเลือดที่มันรั่วออกมานอกเส้นเลือดได้หรอกครับนะครับนั่นคือปัญหาปัญหาหนึ่งนะครับ ทีนี้เลือดออกในสมองทำไมถึงเสียชีวิตได้นะครับ คนหลายๆคนเนี่ยคงจะเข้าใจว่าเอ้ยเลือดออกเยอะจนเสียชีวิตนะครับเหมือนกรณีที่เป็นอุบัติเหตุแล้วเลือดออกมาข้างนอกเยอะๆแล้วทำให้เราขาดเลือดจนเสียชีวิตแบบนั้นหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือไม่ใช่ครับนะ คือเลือดที่ออกในสมองเนี่ยต่อให้มันมีปริมาณมากแค่ไหนเราไม่เสียชีวิตจากการที่มีเลือดไม่เพียงพอครับ แต่เราจะเสียชีวิตจากการที่ความดันในโพรงกะโหลกมันสูงมากนะครับพอมันสูงมากสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันทำให้ตัวสมองเนี่ย มีการเลื่อนแล้วก็ไปกดทับโดนบริเวณก้านสมองครับ กะโหลกศีรษะของเราเนี่ยตรงฐานของมันเนี่ยครับมันจะมีรูรูหนึ่งนะครับชื่อ foramen magnum นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่สมองของเราเนี่ยเชื่อมกับไขสันหลังนะครับส่วนที่เชื่อมระหว่างสมองใหญ่กับไขสันหลังก็คือก้านสมองนะครับก้านสมองเนี่ยมันจะผ่านตรงรูตรงนี้แล้วก็ออกไปเป็นไขสันหลังในที่สุดนะฮะ ทีนี้ก้านสมองเนี่ยนะครับมันเป็นส่วนที่สำคัญมากในการควบคุมส่วนต่างๆของร่างกายไม่ว่าจะเป็นความดันโลหิตนะครับ การหายใจ รวมทั้งการรับรู้สติของคนด้วยนะครับถ้าบริเวณนี้โดนกดเมื่อไหร่แล้วล่ะก็ ร่างกายของเราก็จะทำงานไม่ได้นั่นก็คือเสียชีวิตนั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดมีเลือดออกในสมองเนี่ยเยอะๆทำให้ความดันในโพรงกะโหลกศีรษะมันสูงมากนะครับสมองมันไปไหนไม่ได้มันก็ต้องหาทางออกสักที่หนึ่งและทางออกที่มันออกไปได้มันมีอยู่ที่เดียวที่มันมีรูก็คือไอ้ตัวเนี้ยแหละครับ foramen magnum นะครับดังนั้นสมองทั้งอันเนี่ยมันจะไหลลงไปในตรงรูตรงนี้หมดเลย แล้วท่านคิดดูถ้าในรูเนี่ยมันมีไขสันหลังแล้วก็มีตัวก้านสมองอยู่นะครับสมองทั้งอันบี้เข้าไปในรูตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้ไอ้ตัวไขสันหลังของเราแล้วก็ก้านสมองโดนกดโดนบีบทับนะครับทำให้มันไม่สามารถที่จะทำงานได้ คนไข้ก็จะหยุดหายใจนะครับแล้วหัวใจตอนแรกอาจจะเต้นเร็วแต่ตอนหลังก็จะหยุดเต้นในที่สุดนะครับอ่า หัวใจจะหยุดเต้นในที่สุด นี่คือเหตุผลที่ทำไมเลือดออกในสมองจึงเสียชีวิตได้นะครับ เลือดออกในสมองในกรณีของคุณ Queenzy Cheng นั้นนะครับน่าจะเกิดได้จากสองสาเหตุหลักนะครับ สาเหตุแรกก็คือมีกระเปาะโป่งพองของเลือดที่มันแตกได้หรือที่เราเรียกว่าเป็น aneurysm นะครับ aneurysm ก็คือเป็นกระเปาะของหลอดเลือดที่มันโป่งพองแล้วแตกนะครับเรื่องกระเปาะหลอดเลือดที่มันโป่งพองแล้วแตกผมเคยวิเคราะห์ไว้ในคลิปของคุณโจลินเดอร์นะครับถ้าใครอยากจะฟังรายละเอียดว่ามันเป็นยังไงก็ลองกลับไปฟังคลิปนั้นดูนะครับ ทีนี้ ไอ้ตัว rupture aneurysm ตัวนี้เนี่ยนะครับหรือ aneurysm มันแตกเนี่ยนะครับ มันอาจจะมีอาการนำมาก่อนได้นะครับผมก็เคยพูดไว้เหมือนกันนะครับว่าบางกรณีเนี่ยอาจจะมีอาการปวดศีรษะนะครับนำมาก่อนนะครับปวดศีรษะนำมาก่อน ที่เราเรียกว่า sentinel headache นะครับตอนแรกมันปวด แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรนะครับคิดว่าเป็นปวดธรรมดารับประทานยาเดี๋ยวก็หายนะครับแล้วก็รอเวลาแล้วสุดท้ายมันแตกจริงๆนะครับทำให้เสียชีวิตได้ ทีนี้อะไรที่เป็นความเสี่ยงต่อการเกิด aneurysm ที่มันแตกล่ะ เออตอนนี้คนคงอยากรู้แล้วนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งซึ่งคนคงอยากรู้ว่า เฮ้ยแล้วมันมันตรวจก่อนไม่ได้เหรอไงไอตัว aneurysm ตัวเนี้ยเกิดในคนที่ไม่มีโรคประจำตัวอะไรมาก่อนได้หรือเปล่านะครับผมจะตอบสองคำถามนี้ให้ฟังเลยนะครับข้อแรกก็คือ ไอ้ตัว aneurysm ตัวนี้เนี่ยนะครับที่เกิดในสมองเนี่ย มันเป็นมากในผู้หญิงครับ เป็นมากกว่าผู้ชายนะครับแล้วมันก็อยู่ในช่วงอายุประมาณที่เขาเป็นด้วยนะครับ สามสี่สิบ เนี่ยจะเจอว่า aneurysm ตัวเนี้ยมันแตกได้นะครับ โอกาสที่เราจะพบ aneurysm ในคนทั่วๆไปเนี่ยน้อยมากนะครับ น้อยมากๆแล้วหลายกรณีคือมันอยู่อย่างนั้นแหละแต่มันไม่ได้เกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเลยนะครับ มันก็เลยทำให้เวลาที่เราจะไปตรวจหา aneurysm ตัวนี้เนี่ย มันไม่ค่อยคุ้มค่าที่จะไปตรวจเพราะว่าเราจะตรวจไม่ให้เจอใช่ไหมครับเราจะต้องทำการตรวจ ซี ที สแกนสมองแบบฉีดสีนะครับเราถึงจะสามารถเห็น aneurysm พวกนี้ได้ ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้ทุกคนเนี่ยหนึ่งมันไม่คุ้มด้านที่สองคือถ้าเจอ aneurysm หลายๆกรณีมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นแล้วเราไม่จำเป็นต้องรักษา การไปรักษา aneurysm ที่มันยังไม่แตก เขาพบว่ามันมีผลข้างเคียงมากกว่าการไม่รักษาซะอีกเพราะว่าการไปยุ่งกับมันเช่นการผ่าตัดนะครับหรือว่าการเอาขดลวดเข้าไปใส่เพื่อที่จะให้ aneurysm ตัวนี้มันฝ่อไปนะครับบางรายมีอาการทางระบบประสาทที่เป็นภาวะแทรกซ้อน ดังนั้นโดยทั่วไปเราจึงไม่แนะนำให้ทำการตรวจคัดกรองหา aneurysm พวกนี้นะครับ ทีนี้ มันก็มีกรณีบางกรณีที่เราจำเป็นจะต้องตรวจคัดกรองเพราะว่าในคนต่อไปนี้จะมีความเสี่ยงต่อการเกิด aneurysm สูงกว่าคนทั่วไปนะครับสูงกว่าคนทั่วไปการตรวจคัดกรองจึงคุ้มกว่าคนเหล่านั้นคือใครบ้าง ข้อแรกมีประวัติว่ามี aneurysm แบบนี้ในสมองในคนที่อยู่ในครอบครัวของเรา โดยเฉพาะถ้ามีตั้งแต่ สอง คนเป็นต้นไปแล้วล่ะก็ควรจะต้องทำ ซี ที สแกนแบบฉีดสีครับ อันที่สองคือคนที่มีโรคไตโรคหนึ่งชื่อว่า เอ ดี พี เค ดี นะครับ Autosomal Dominant Polycystic Kidney Disease นะครับ ชื่อมันประหลาดหน่อยนะครับ แต่ว่าโรคนี้ก็คือการที่มีซิสจำนวนมากอยู่ที่ไตนะครับ แล้วก็จะเจอซิสที่ตับอ่อนที่ตับร่วมกับมีการผิดปกติของลิ้นของหัวใจ แล้วบางคนเนี่ยนะครับก็จะมีกระเปาะพวกนี้แหละที่หลอดเลือดในสมองได้นะครับ หรือบางคนก็มีกระเปาะเหมือนกันที่ลำไส้ใหญ่ที่เราเรียกว่า colonic diverticulum ได้นะครับ นี่คือโรคกลุ่ม เอ ดี พี เค ดี นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็รายละเอียดผมคงจะไม่ลงไปมากกว่านี้แล้วกัน แต่ว่ามันก็เป็นโรคโรคหนึ่ง ถ้าใครวินิจฉัยว่าเป็นโรคนี้แล้วจำเป็นจะต้องตรวจดูที่สมองนะครับ เสมอเลยด้วยนะฮะ โรคต่อมาอาจจะเป็นโรคที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับ มันชื่อโรคว่า Ehlers-Danlos ชนิดที่สี่นะครับ มันมีหลายชนิด แต่ชนิดที่สี่เนี่ยเส้นเลือดจะมีปัญหาได้นะครับ ทำให้เกิดการฉีกขาดแล้วก็แตกมาแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ อ่า Ehlers-Danlos เนี่ยถ้าเป็นชนิดอื่นๆเนี่ยบางคนอาจจะเคยเห็นนักกายกรรมที่ตัวอ่อนมากนะครับ สามารถโอ้ดึงหนังแล้วหนังมันยืดออกมายาวๆได้เลยนะครับ หรือว่าบิดข้อเอาข้อไหล่เอาออกมาได้เลย ทำทำให้ข้อไหล่มันหลุดออกมาแล้วก็เอาใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมได้นะครับ ข้อต่อเนี่ยจะสามารถที่จะยืดหยุ่นได้มาก นี่คือโรค Ehlers-Danlos นะครับ อ่าแล้วก็มีโรคชื่อแปลกๆหนึ่งชื่อว่า Pseudoxanthoma elasticum นะครับ อันนี้เราไม่ต้องรู้จักก็ได้นะครับ อ่าอีกโรคหนึ่งคือ glucocorticoid mediated aldosteronism นะครับ เออ glucocorticoid remediable aldosteronism หมายความว่ามันเป็นโรคที่มีความดันโลหิตสูง แต่ถ้าเราใช้สเตียรอยด์นี่มันใช้ในการรักษาพวกนี้ได้ ช่วงช่วงนี้เป็นโรคประหลาดนะครับ เราอาจจะไม่เคยเจอกันนะครับ แล้วอีกโรคหนึ่งก็คือโรคที่ลิ้นหัวใจ aorta เอ่อลิ้นลิ้น aortic เนี่ยมันมีสอง สองแฉก ปกติลิ้น aortic เนี่ยจะมีสามนะครับ แต่ไอ้กรณีผิดปกติจะมีสอง ถ้ามีสองแบบนี้อาจจะต้องสกรีนดูว่าเรามีตัว aneurysm แบบนี้อยู่ในสมองหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้คือกรณีที่การตรวจคัดกรองจะได้ประโยชน์ นอกเหนือจากนี้จะไม่ได้ประโยชน์ใดทั้งสิ้น แล้วอาจจะเป็นโทษ ถ้าเราไปเจอแล้วเราไปยุ่งอะไรกับมันบางทีเราเกิดปัญหามากกว่านะครับ ทีนี้อีกข้อหนึ่งก็คือแล้วอะไรที่เป็นความเสี่ยงที่จะทำให้ aneurysm พวกนี้มันแตกล่ะนะครับ อันแรกเลยก็คือถ้าเรามีความดันโลหิตสูงนะครับ อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ตรวจเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าเรามีความดันโลหิตสูง คนที่สูบบุหรี่ ผมไม่แน่ใจว่าคุณ Queenzy Cheng นี่ก็สูบหรือเปล่านะครับ แต่อาจจะไม่นะครับ คนที่มีความเครียดสูงนะครับอ่า ในกรณีของดารานักร้องเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงตรงนี้ได้ เพราะว่าถ้าเขาทำงานเยอะไม่ได้พักผ่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในความเสี่ยงที่จะทำให้ aneurysm พวกนี้แตกได้ หรือคนที่อยู่ๆมีอารมณ์โกรธกระทันหัน โกรธรุนแรงเลยนะครับ แล้วก็ เราอาจจะเคยเห็นในหนังนะครับ ที่โกรธอยู่ๆแล้วก็เป็นลมไปเลย อันนั้นอาจจะเป็นทางด้านโรคหัวใจ หรือจะเป็นเส้นเลือดในสมองมันมีตรงเนี้ยแตกออกมาก็ได้นะครับ นี่คือกรณีที่เป็นจาก brain aneurysm หรือว่ากระเปาะหลอดเลือดผิดปกติในสมอง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวัคซีนโควิดครับนะ มันเป็นของมันอย่างนั้นอยู่แล้ว แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นเช่นนี้นะครับ และสาเหตุอันนึงอีกอันนึงที่เป็นไปได้ก็คือ arteriovenous malformation rupture นะครับ ก็คือย่อง่ายๆ เอ วี เอ็ม แล้วมันแตกนั่นเอง เอ วี เอ็ม คืออะไรนะครับ arterio คือเส้นเลือดแดง venous คือเส้นเลือดดำนะครับ malformation คือมันมีการผิดปกตินะครับ ปกติแล้วเนี่ยเส้นเลือดแดง นะครับคือเส้นเลือดที่มันมีออกซิเจนถูกไหมครับ เราได้รับเลือดที่มีออกซิเจนมันก็ออกเป็นสีแดงๆ เส้นเลือดดำก็คือเป็นอันที่มันไม่ค่อยมีออกซิเจน สองตัวนี้เนี่ยปกติตรงกลางมันจะเชื่อมด้วยเส้นเลือดฝอยนะครับ เส้นเลือดแดง เส้นเลือดฝอย แล้วจึงไปเส้นเลือดดำนะครับ แต่ในกรณีของ เอ วี เอ็ม เนี่ยมันไม่มีเส้นเลือดฝอยครับ มันแดงแล้วดำเชื่อมกันโดยตรงเลยนะครับ แล้วไอ้แบบนี้แหละครับ มันทำให้ผนังหลอดเลือดเนี่ยอ่อนแอลง เพราะว่าอะไร ปกติหลอดเลือดแดงเนี่ยจะมีความดันสูง นะครับ พอความดันสูงปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะต้องถูกลดความดันโดยเส้นเลือดฝอย เส้นเลือดฝอยนี่ความดันต่ำมากๆเลยนะครับ แล้วเส้นเลือดดำก็ความดันต่ำนะครับ ทีนี้คุณลองคิดดูถ้าไม่มีไอ้ตัวเส้นเลือดฝอยอยู่ตรงกลางเนี่ย แรงดันสูงจากเส้นเลือดแดงไปอัดเข้าไปในเส้นเลือดดำทันทีเลยเดี๋ยวนั้นเนี่ย ผนังหลอดเลือดมันทนไม่ไหว อยู่วันดีคืนดีมันก็จะแตกออกมานะครับ แต่กรณีของ เอ วี เอ็ม เนี่ย เจอได้น้อยกว่า กรณีของ aneurysm หรือกระเปาะหลอดเลือดผิดปกตินะครับ มันเจอได้น้อยกว่า แต่ก็เจอได้ แล้วก็เจอในช่วงช่วงอายุแบบนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ บางคนเนี่ยก็อาจจะมีอาการเส้นเลือดมันมันแตกออกมาแล้วก็เลือดออกในสมองเหมือนกรณีนี้เป๊ะเลย หรืออาจจะมาด้วยอาการชักก็ได้นะครับสองอย่างนี้ก็ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับวัคซีนโควิดนะครับ แต่อย่างใดเลยนะครับ แล้ว ก็มีคนอ้างว่าเนี่ยตั้งแต่มีวัคซีนโควิดแล้วขึ้นมาในโลกนี้เราก็เจอไออาการแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ ผมต้องบอกอย่างนี้ครับ สิ่งหนึ่งซึ่งเราเจอเยอะเดี๋ยวนี้ก็คือโซเชียลมีเดียมันดังขึ้นเรื่อยๆครับ ดังขึ้นเรื่อยๆเลย ดังนั้นการที่เรามีโซเชียลมีเดียน่ะเยอะขึ้นทุกอย่างข่าวสารทุกอย่างสามารถเข้าสู่ทุกคนได้ง่ายขึ้นนะครับ เข้าถึงทุกคนได้ง่ายขึ้น มันก็เลยทำให้สิ่งซึ่งแต่ก่อนเนี่ยกว่าเราจะรู้ก็ต้องรอสถานีโทรทัศน์เขานำเสนอข่าว เรารู้ได้ทันทีเลยไงครับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวอะไรที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อน ไม่มีโอกาสได้ยินอยู่ๆมันก็เคยได้ยินนะครับ ดังนั้นโรคอะไรที่มันเป็นของปกติเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ยินบ่อยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ไม่ได้แปลกอะไรสำหรับผมเลยนะครับ ที่บอกว่าเอ้ย เดี๋ยวเออหมอจะเข้าข้างเรื่องของวัคซีนหรือเปล่าทำไมให้บริษัทยามันได้กำไร มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันตรงนั้นเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้ได้กำไรอะไรจากตัววัคซีนที่ฉีดหรือแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับตัววัคซีนโควิดเลยแม้แต่น้อยนะครับ อีกอย่างหนึ่งซึ่งเมื่อกี้ผมเกริ่นไปคร่าวๆ ก็คือมีคนสงสัยว่าไอ้ปากม่วงมือม่วงเนี่ยนะครับแล้วอาการที่มันเป็นฉับพลันจนเสียชีวิตเนี่ยเป็นจากไซยาไนด์ได้หรือเปล่านะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับไซยาไนด์เนี่ย ถ้าเรารับประทานมันเข้าไปนะครับ อาการแรกก็คือจะต้องเป็นอาการทางระบบทางเดินอาหาร ไม่ใช่ปวดหัวเวียนหัวนะครับ จะต้องมีอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียเนี่ยอาการอันเนี้ยเป็นอาการหลักเลยนะครับ แล้วไซยาไนด์เนี่ยมันไม่ค่อยปากม่วงนะครับนะครับทำไมมันปากไม่ม่วง จริงๆไซยาไนด์เนี่ยมันจะออกปากสีแดงกว่าปกติด้วยซ้ำไป หรือไม่ก็สีปกตินะครับ เพราะว่าไซยาไนด์เนี่ยพิษของมันก็คือมันทำให้ร่างกายไม่สามารถใช้ออกซิเจนได้ครับ พอมันใช้ออกซิเจนไม่ได้เกิดอะไรขึ้น เลือดของเราเนี่ยก็ยังคงเป็นสีแดงอยู่นะครับ เลือดของเราเนี่ยมันเป็นสีออกดำๆคล้ำๆหรือเขียวคล้ำได้เนี่ยเหตุผลเป็นเพราะว่ามันถูกดึงออกซิเจนออกไปครับ นะครับฮีโมโกลบินของเราเนี่ยมีออกซิเจนเกาะอยู่ เมื่อไหร่ที่ออกซิเจนเกาะอยู่กับฮีโมโกลบินมันยังเป็นสีแดงอยู่นะครับ โดยปกติถ้าร่างกายเราใช้ออกซิเจนมันก็จะดึงออกไปจากฮีโมโกลบินทำให้สีของมันสีคล้ำๆนะครับ แต่ไซยาไนด์มันป้องกันไม่ให้เราใช้ออกซิเจนได้ ออกซิเจนก็ไม่ถูกดึงออกไปจากฮีโมโกลบินนะครับ ดังนั้นมันก็จะสีแดงๆแบบนั้นอยู่เดิมเหมือนเดิมนั่นแหละนะฮะ ในกรณีนี้หนึ่งอาการไม่เหมือนของไซยาไนด์แล้วเพราะมันไม่ได้เป็นทางเดินอาหารเป็นหลักนะครับ อาการอ้วกนั้นมันเป็นอาการอ้วกที่เกิดมาจาก ในสมองที่มันมีความดันสูงมากๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ มันไอปากม่วงมือม่วงเนี่ยมันไม่น่าจะใช่นะครับสาเหตุที่เกิดจากไซยาไนด์นะครับ แต่โอเคแหละนะครับไอผิวที่แดงๆมากขึ้นเนี่ยมันเกิดจากไซยาไนด์ได้ แต่โอกาสเกิดแบบนั้นได้เนี่ยมันมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ซึ่งก็ไม่เยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเล่ามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็ผมก็คาดว่าของกรณีคุณ Queenzy Cheng เนี่ยนะครับน่าจะเป็นจากการที่มีไอกระเปาะหลอดเลือดหรือ brain aneurysm เนี่ยแตก มากที่สุดนะครับ สาเหตุและความเสี่ยงที่ทำให้เกิดการแตกได้เนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาทำงานแล้วก็เครียดเยอะนะครับ นอกเหนือจากนั้นสิ่งที่ผมไม่รู้ก็คือเรื่องของความดันโลหิตสูงว่าเขามีหรือเปล่าเขาสูบบุหรี่อะไรอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือไอ้ aneurysm เนี่ยถ้าขนาดมันยิ่งโตนะครับ มันก็ยิ่งแตกง่ายนะครับ เออไหนๆพูดเรื่องขนาดเราก็พูดให้เพิ่มอีกนิดนึงแล้วกัน ถ้ามันใหญ่กว่าหนึ่งเซนติเมตรเป็นต้นไปเนี่ยนะครับโอกาสแตกมันจะสูงขึ้นนะครับแต่สูงก็มันยังไม่ถือว่าสูงมากอยู่ดีมันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับซึ่งก็ไม่ได้ถือว่าเยอะขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นกรณีที่เราจำเป็นต้องรักษาแล้วก็บางกรณีเนี่ยถ้าไปเจอหมอบางท่านเขาจะบอกว่าถ้ามันใหญ่กว่าเจ็ดมิลลิเมตรเนี่ยน่าจะต้องพิจารณาทำการรักษาแล้วอย่าไปรอให้มันใหญ่กว่านั้นหรือว่าบางกรณีก็อาจจะถ้าถ้าไม่รักษาก็ตรวจติดตามใกล้ชิดเพื่อให้แน่ใจว่ามันไม่มันจะไม่โตขึ้นอีกนะนะครับเพราะถ้ามันยิ่งโตมันยิ่งแตกง่ายนะครับโอเควันนี้ก็มาวิเคราะห์เท่านี้ให้ฟังนะครับยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวแล้วก็คนรู้จักของคุณ Queenzy Cheng ด้วยนะครับผมก็ไม่ได้ติดตามเขาเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าก็เห็นตามหน้าข่าวก็เลยไปดูนะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ